ยินดีต้อนรับสู่ชุมชนเกษตรมูลค่าสูง พลิกชีวิตเกษตรกร ถั่วลิสงวังเงิน จากผลผลิตพื้นฐานสู่สินค้าเกษตรมูลค่าสูง ท่ามกลางพื้นดินอันอุดมสมบูรณ์ของตำบลวังเงิน อำเภอแม่ทะ จังหวัดลำปาง วิถีชีวิตของเกษตรกรผูกพันกับพืชผลที่หล่อเลี้ยงชุมชนมาอย่างยาวนาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถั่วลิสง พืชเศรษฐกิจสำคัญที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นร่วมร้อยปี จากความเข้มแข็งของชุมชนสู่การเปลี่ยนแปลงในมิติใหม่ แต่เดิมการเพาะปลูกถั่วลิสงในตำบลวังเงิน ยังคงเป็นการผลิตแบบดั้งเดิม ผลผลิตต่อไร่ไม่สูงมากนัก และที่สำคัญเกษตรกรต้องเผชิญกับความท้าทายด้านราคา ที่มักผันผวนตามกลไกตลาด ขายได้เพียงถั่วลิสงสด หรือถั่วลิสงตากแห้ง ในราคาที่ไม่เป็นธรรม ทำให้รายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ จึงเกิดแนวคิดการพัฒนาการผลิตถั่วคุณภาพ การแปรรูปถั่วลิสงเพื่อเพิ่มมูลค่า ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเกษตรอำเภอแม่ทะ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม สถาบันวิจัยเทคโนโลยีการเกษตรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง ด้านองค์ความรู้ เทคโนโลยีการแปรรูป จนกลายเป็นถั่วทอดกรอบและข้าวเกรียบถั่ว โดยจำหน่ายช่องทางทั้งออฟไลน์และออนไลน์ ออกบูธกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆ ทั้งในตำบลวังเงินอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง และต่างจังหวัด ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง โดยในวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ร่วมจัดทำแผนงานโครงการด้านการเกษตรระดับหมู่บ้าน ประกอบด้วยหน่วยงานบูรณาการ คณะกรรมการหมู่บ้าน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกถั่วลิสง หมู่ เก้า ตำบลวังเงิน โดยกลุ่มเกษตรกรบ้านวังเงิน มีแนวคิดทำโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และแปรรูปเพิ่มมูลค่าถั่วลิสงตำบลวังเงิน โดยโครงการนี้จะเป็นก้าวสำคัญในการเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นจากการพัฒนาศักยภาพการผลิตให้มีคุณภาพและปริมาณที่สูงขึ้น ด้วยองค์ความรู้และเทคโนโลยีที่เหมาะสม และการส่งเสริมทักษะการแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆจากถั่วลิสง ให้มีมาตรฐาน สร้างแบรนด์ และเปิดตลาดที่กว้างขึ้น เกษตรมูลค่าสูง ชุมชนบ้านวังเงิน ไม่เพียงแค่ปลูกถั่วลิสง แต่เราเก็บเกี่ยวคุณค่า โภชนาการ และความภูมิใจของท้องถิ่น คัดเลือก ส่งต่อผ่านการแปรรูป สร้างสรรค์ด้วยความรู้และหัวใจ ใส่ใจทุกขั้นตอน เพื่อเปลี่ยนเมล็ดเล็กๆ ให้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ของอาหารแห่งอนาคต โดยรวมพลังจากระดับหมู่บ้าน สู่การสร้างสินค้าเกษตรมูลค่าสูง ทำให้เกษตรกรมีรายได้ที่มั่นคง มีชีวิตที่ดีขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือการสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง พึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน